เสน่ห์ที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จง่ายๆไวๆและไปได้ไกลเร็วกว่าคนอื่นค่ะแม้ความเก่งความดีจะเปรียบเสมือนเป็นปัจจัยหลักทำให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อย่างไรก็ตามบุคลิกภาพที่น่ามองบวกด้วยใบหน้ารอยยิ้มที่ฉาบไปด้วยความจริงใจ ก็คือใบเบิกทางอยู่ดี จนทุกวันนี้มันแทบจะเป็นค่านิยมในสังคมไปแล้วว่าถ้าอยากมีหน้าที่การงานดีทำงานง่ายๆเราทุกคนก็ปฏิเสธอย่างเสียไม่ได้ว่าก็ต้องมีเรื่องของภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องก่อนเสมอเพราะอะไรเหรอคะเพราะว่านั่นน่ะถือเป็นความเชื่อที่ถูกใช่ค่ะเพราะในความเป็นจริงแล้วมีคนมากมายที่ไม่สามารถเข้าถึงการงานในระดับที่สูงสูงหรือบางงานที่เป็นงานเฉพาะเจาะจงงานที่ใช้ใบหน้างานที่ใช้รูปร่างหรืองานที่ใช้บุคลิกภาพภายนอกค่ะบุคลิกภาพภายนอกเนี่ยหรือว่าบางงานเนี่ยที่เขาเอา บุคลิกภาพมาก่อนเนี่ยหรือว่าเอาบุคลิกภาพมาเป็นอันดับแรกเนี่ยแต่ถ้าคุณน่ะรู้จักปรับปรุงและนำเอกลักษณ์และเสน่ห์ภายนอกบวกกับเสน่ห์ภายในความจริงใจของคุณมาใช้คุณก็สามารถมีอนาคตที่สดใสแบบที่ใครๆหลายคนก็งงงวยว่าเอ๊ะทำไมคนนี้ถึงได้ประสบความสำเร็จ มากทำไมถึงได้ประสบความสำเร็จไวเขามีอะไรดีนะใช่ค่ะรอยยิ้มที่จริงใจฉาบใบหน้าถ้าคุณเป็นคนที่ยิ้มเก่งยิ้มง่ายมองโลกในแง่ดีมองเห็นความดีแล้วคุณก็เป็นคนที่สร้าง first impression ให้กับคนอื่นโดยการที่ฉันยิ้มให้กับคุณก่อนฉันสร้างความประทับใจให้แรกเจอให้กับคุณก่อนฉันเป็นคนยิ้มง่ายฉันเป็นคนยิ้มเก่งฉันยิ้มให้กับคุณก่อนฉันให้คุณก่อนนั่นแหละค่ะมันจะทำให้ใครๆนะตกหลุมรักคุณอย่างง่ายดายโดยที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมฉันถึงรักคุณทำไมคุณถึงมีเสน่ห์ทำไมคุณถึงน่าสนใจมากขนาดนี้ก่อนที่เขาจะรู้จักนิสัยเรานะคะเขาจะต้องเห็นบุคลิกภายนอกของเราก่อนค่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการออกกล้องยังไงให้สวยหล่อออกกล้องยังไงให้ขายดีเสน่ห์หน้ากล้องออร่าหน้ากล้องออกกล้องยังไงให้มีเสน่ห์ก็พิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะใครที่อยากรู้เคล็ดลับเทคนิคดีๆอะไรเกี่ยวกับทอฟฟี่ก็พิมพ์ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะและทอฟฟี่จะเอาเทคนิคดีๆส่วนตัวของทอฟฟี่มาตอบให้กับทุกคนเลยค่ะรักทุกคนนะคะ